สวัสดีครับพบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับทุกคนสวัสดีครับ ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับวันนี้ก็เลยมีเมนูเด็ดมาให้ทุกคนได้รับชมนะฮะมีเมนูเด็ดมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่ มันก็คือ แกงส้มใต้ แกงส้มภาคใต้ครับ หน่อไม้ดองใส่ ปลากระพงแซ่บๆนะครับพอดีปลามันยังไม่สุกดีนะครับนี่ สุดยอดเลย บอกได้เลยว่าเด็ดแน่ๆเด็ดมากๆไม่แพ้กับ ต้นฉบับแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับเดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับนี่ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูกันให้ปลามันสุกก่อนครับ ระหว่างรอครับนี่ มีแอปเปิลแดงๆมานำเสนอทุกคนครับดู น่ากินมาก น่ากินมากๆเลยครับดู แอปเปิล3ลูกแดงมาก เนื้อกรอบฉ่ำเลยนะครับ น่ากินน่ากินหลายๆ นู่น ดูหม้อดูหม้อต่อดูดิดูดิเป็นยังไง ปืด ดูว่าเดือดผุบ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 ตรงนี้มันยังไม่อันนั้น ตรงนี้มันยังไม่ จมน้ำ ตรงนี้เดี๋ยวเอาช้อนแป๊บหนึ่ง เอามา ปลาตรงนี้เดี๋ยวมันจะไม่สุก มันไม่จม ทำแรงไม่ได้นะเดี๋ยวมัน เละ บอกได้เลยว่าสุดยอดแน่นอนนี่ โอ้ดูสีดิ เป็นยังไงล่ะท่านผู้ชม ดู อย่างนี้เลย กับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยสุดยอดเลยครับปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับรอให้มันสุกครับ เด็ดแน่ๆ ระหว่างรอเดือดเดี๋ยวเรามาตักข้าวรอกันครับ ตักข้าวสวยรอเลยนี่ แบบแซ่บๆเนี่ย ตักข้าวสวยรอ แซ่บๆกันไปเลยเนี่ย แซ่บๆกันไปเลยโอ้กินเจริญอาหารเลย จัดกันหนักๆนี่ขนาดนี้เลย อร่อยอร่อยกันไป โอ้เสียงเดือดครับสุดยอด ดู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  ควันออกมาแล้วเนี่ย ไอออกมาแล้วปื๊ดนี่โห โอ้ยร้อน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  ดู สุดยอดอ่ะอันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่จริง
ดู ดู ตรงนี้เลย โอ้โหโมโหสุดๆ ขอชิมหน่อยได้ไหม ขอชิมก่อนเอาช้อนมาหน่อย ไม่ได้ให้ชิมให้ทุกผู้ชมดูเนาะ เฮ้บนี่น้ำข้นๆเลย ชิมนอก กล้อง อร่อยอ่ะ ขอใส่น้ำปลาอีกนิดหนึ่งได้ไหม น้ำปลาอีกนิดหนึ่งครับ เพิ่มความหอมนะเนี่ยจริงๆรสชาติอร่อยแล้วแหละ เพิ่มความหอม ใส่น้ำปลาเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ไม่ต้องคนเลย ปลาน่าจะสุกแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้ปลาสุกดีๆก่อน โอ้ยดูดิ ปลาด น่ากินไหมเนี่ย หน่อไม้ดองก็หน่อไม้สั่งตรงจากสกลนครเนาะตอนที่ไปสกลนครแม่ทำหน่อไม้ดองให้แล้วก็ หน่อไม้นี่บอกได้เลยว่าอร่อยมาก เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ที่แบบว่า หามาสดๆแล้วแม่ก็เอามาทำเป็น เส้นๆให้ทำมาเส้นๆให้แล้วก็แบบหน่อไม้นี่มันอ่อนมาก เวลากินเข้าไปเนี่ยให้มีความหอม นี่ฮะโอ้ยหัวปลากระพงครับ ดูดิ กับข้าวสวยฮ้อนๆเนี่ยมันสุดยอดเลยแหละครับเนี่ย เดือดโมโหมาก
ไม่ใช่โอโหนะ
โมโหโมโหเลยน้ำโมโห
แล้วคนน่ะโมโหหิวหรือเปล่า
โมโหหิวด้วย
เราก่อน
อ้าว น่าจะได้ที่แล้วครับขอปิดแก๊สครับ ปิดแก๊สไป แป๊บหนึ่งนะ ดู ดูลุ้นลุ้นลุ้นครับโอ้โห
ออกอะไรออกอะไร
โอ้ยร้อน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  สุดยอดมาก ช้อนไปไหนเดี๋ยวขอตักให้ทุกคนได้ดู นี่ครับ แบบหน่อไม้แบบนี่ กล้องไม่โฟกัส แบบนี้เดี๋ยวนี่
ขวานขวาน
กล้องมันไม่โฟกัสเนี่ย โอ้สี เอาน้ำไป หน่อไม้ชอบหน่อไม้ โอ้ปลาก็เยอะนะ เอาปลาไปเยอะ ปึ๊บ กระเด็น ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยเนี่ยฮะ นี่ในหม้อยังเหลือ แกงส้มใต้ปลากระพงครับ ปิดไว้นี่เอามาดู ป๊าด ขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย ปึ๊บนี่ไม่ให้ดูหน้าคนถือด้วย นี่ฮะเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนได้ดูก่อน เอาแบบชัดๆเลยครับ ไม่ชัดเดี๋ยวแป๊บนึง นี่เลย ฟึบ สุดยอดสุดยอดดูควันควันควัน
ควันไปควันไป
โอ้ยกับข้าวสวยไป
หอมไหมหอมไหม
ขับข้าวสวยหน่อย นี่ครับ กล้องก็จะไม่นั่นเท่าไหร่เนี่ยกับไข่เจียว นะครับ แซ่บมากบอกได้เลย กับข้าวนี้ ดู นี่ มันสุดยอดมากจะบอกให้ ไม่ได้ทุกคนได้ดูนะ เนี่ย อร่อย โคตรอร่อย โคตรอร่อย เนี่ย ราดกับข้าวเนี่ยฮะ แล้วกินกับ ไข่เจียว อร่อยมาก ถ่ายคนได้ดูแค่นี้ครับ ใครว่างๆก็มากินฝีมือบอกได้เลยสุดยอดไปแล้วสวัสดีครับ